สมองแบบนี้ทำอะไรก็สำเร็จ ข้อหนึ่ง มีความทะเยอทะยานแค่ไหนก็สำเร็จแค่นั้น การันตีได้เลยว่าคนสำเร็จในทุกวิชาชีพหรือว่าธุรกิจจะต้องเป็นคนที่ทะเยอทะยานมากกว่าคนอื่น ไม่งั้นพวกเขาจะไม่มีทางขึ้นไปสู่จุดนั้น เพราะว่าความทะเยอทะยานคือแรงขับเคลื่อนสำคัญสู่ความสำเร็จ คนที่ทะเยอทะยานมากจะคิดใหญ่ ฝันใหญ่ ตั้งเป้าหมายใหญ่ มีพลังความมุ่งมั่น และความพยายามมากกว่าคนที่ทะเยอทะยานน้อย คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าความทะเยอทะยานคือสิ่งที่ไม่ดี แต่มีการวิจัยที่สรุปมาแล้วว่าความทะเยอทะยานคือสิ่งที่ดี ความทะเยอทะยานจะนำไปสู่การลงมือทำในแง่บวกมากขึ้น ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ ถ้ามีคนที่ทะเยอทะยานแล้วล้มเหลว อาจเป็นเพราะว่าเขาเอาแต่ทะเยอทะยานแต่ไม่เคยลงมือทำอะไร และนั่นแสดงว่าความทะเยอทะยานของเขาไม่ใช่ของจริง อาจจะเป็นแค่คำพูดว่าเขาอยากสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เขาไม่ได้มุ่งมั่นจริงๆที่จะสำเร็จ เพราะแรงขับเคลื่อนของเขามันไม่มากพอ ถ้าเขาไม่เคยตั้งเป้าหมายที่จะขึ้นไปถึงจุดนั้น เขาย่อมไม่พยายามที่จะขึ้นไปถึงจุดนั้น ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะสำเร็จแค่ไหนก็แค่ดูว่าคุณตั้งเป้าหมายที่ทะเยอทะยานแค่ไหน ถ้ามันน้อยไปคุณก็สำเร็จน้อย ถ้ามันมากคุณก็สำเร็จมากแค่นั้นเอง ข้อสอง ความสำเร็จชั่วข้ามคืนไม่มีจริงในโลกใบนี้ ใครบ้างไม่อยากทำอะไรให้สำเร็จภายในหนึ่งเดือน ไม่อยากกลายเป็นคนสำเร็จในหนึ่งปี ถ้าเป็นไปได้เราทุกคนก็คงจะเลือกแบบนั้น เพราะจะได้เอาเวลาที่เหลืออยู่ไปใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญ กับคนรัก กับครอบครัว กับความสำเร็จที่ได้มา แต่โชคไม่ดีที่มันเป็นไปไม่ได้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแบบนั้นไม่มีจริงในโลก ถ้างั้นเราก็มีแค่สองทางเลือก คือจะคิดว่าโชคไม่ดีเลย ทำไมความสำเร็จต้องรอนาน หรือจะคิดว่าโชคดีแล้วที่เราต้องตั้งใจ พยายาม อดทน และรอคอย จะได้รู้สึกว่าความสำเร็จมันยิ่งใหญ่ คุณเลือกคิดแบบไหน เพราะยังไงวิธีคิดของคุณก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ ยังไงความสำเร็จก็ต้องใช้เวลาไม่มากก็น้อย ไม่ใช่ว่าคุณแค่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะต่างๆ หรือความพยายามแล้วจะสำเร็จ แต่คุณจะต้องอดทนรอมันได้ด้วย รอความสำเร็จที่หอมหวาน และในช่วงเวลาที่คุณต้องอดทนรอความสำเร็จนั่นเอง ที่วิธีคิดของคุณจะช่วยให้คุณผ่านอุปสรรคไปได้หรือไม่ได้ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จเร็วๆ การอดทนรอก็คงยากไป แต่ถ้าคุณต้องการความสำเร็จที่ยั่งยืน และเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมของมัน ไม่ว่านานแค่ไหน คุณก็ยังอดทนรอได้ บางครั้งคนสำเร็จกับคนล้มเหลวก็ต่างกัน แค่คนสำเร็จเขาอดทนมากพอ แต่คนล้มเหลวอดทนไม่มากพอ ที่จะรอให้ถึงวันนั้น วันที่ประสบความสำเร็จ คนสำเร็จพยายามแล้วรอ ยังมีความหวังยังวางใจ แต่คนล้มเหลวเมื่อเขาลงมือทำพยายามแล้วสุดท้ายถ้ามันไม่ได้ดั่งใจไม่เร็วตามที่คิดเขาก็เลิกหรือว่าถอยลงมันต่างกันแค่นั้นจริงๆข้อสามรอโอกาสสิบปีสร้างโอกาสได้ในวันเดียวทำไมคนที่พยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองจึงได้มันมาแต่คนที่มัวแต่นั่งรอโอกาสน้อยนักที่จะได้มันมาคุณคิดว่ามันเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลคุณคิดว่าโอกาสเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือเปล่าถ้าใช่งั้นคนที่พยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองก็โชคดีทั้งชีวิตส่วนคนที่มัวแต่นั่งรอโอกาสก็โชคไม่ดีทั้งชีวิตทุกอย่างเพราะว่าโชคล้วนๆไม่เกี่ยวกับความพยายามมันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเรามาเลิกมีข้ออ้างกันดีกว่าว่าโอกาสเป็นเรื่องของโชคชะตาเพราะการอยู่กับข้ออ้างเป็นวันๆไม่ช่วยชีวิตเราดีขึ้นทุกคนก็คงรู้แก่ใจดีว่าโอกาสไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่เป็นเรื่องของการสร้างโอกาสความตั้งใจการอดทนความพยายามยิ่งเรายอมรับความจริงได้เร็วเท่าไหร่เราก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เร็วเท่านั้นคุณนั่งรอโอกาสมาสิบปีหรืออาจจะมากกว่านั้นสำหรับบางคนเห็นคนอื่นเขาสร้างโอกาสกันได้ในวันเดียวยังไม่พอหรือเปล่าที่จะทำให้คุณเชื่อในความพยายามทำไมคุณไม่ลองพยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองดูบ้างจะได้รู้ว่าโชคกับความตั้งใจพยายามใครแน่นอนกว่าใครถ้าคุณอยากจะทำงานดีๆมีโอกาสดีๆไปหางานนั้นให้เจอไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามถ้าคุณอยากจะมีเงินทุนทำธุรกิจไปหาเงินก้อนนั้นมาไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามถ้าคุณอยากจะก้าวหน้าในงานที่ทำเสนอไอเดียและแสดงความสามารถออกมาเลยไม่ต้องสนว่าใครจะพูดยังไงถ้าคุณอยากรวยหาหนังสือดีๆสักเล่มมาอ่านเข้าคอร์สหรือว่าสัมมนาพัฒนาตัวเองออกไปทำความรู้จักคนรวยที่จะช่วยสอนคุณแนะนำคุณชี้ทางให้คุณได้รวมไปถึงให้คำปรึกษาไม่ต้องกลัวใครจำไว้ว่าโอกาสที่คุณอยากได้จะไม่เข้ามาหาคุณแต่มันรอคุณอยู่และคุณจะตัดสินใจออกไปหามันวันนี้หรือว่ารออีกสิบปีข้อสี่คนสำเร็จไม่ยอมให้ความกลัวมาขวางทางพวกเขาหลายคนมีความคิดที่ว่าฉันอยากทำนะแต่ฉันไม่กลัวคุณคุณไหมครับแต่ไม่ใช่คนสำเร็จที่พูดแน่นอนไม่ใช่เพราะว่าคนสำเร็จไม่เคยกลัวอะไรนะครับแต่ว่าคนสำเร็จไม่ชอบพูดคำว่ากลัวพวกเขาชอบพูดคำว่าไม่กลัวและมันท้าทายเพราะว่าพูดมันแล้วทำให้เราเชื่อใจตัวเองทีนี้ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความกลัวเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กลัวแล้วเราเนี่ยจะกลัวอะไรเชื่อไหมว่าความกลัวขวางทางเราได้ทุกอย่างแม้แต่สิ่งที่ไม่น่ากลัวอะไรเลยถ้าเราได้ลองทำอะไรสักอย่างเราก็จะไม่กลัวหรือว่ากลัวน้อยลงแต่เราก็ไม่ได้ลองทำมาสักทีเพราะว่ามัวแต่กลัวคนสำเร็จเรียนรู้มาแล้วว่ามีบางสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าก็คือเรายังไม่ได้ลงมือทำแต่ถ้าเราลงมือทำทั้งๆที่เรากลัวเราจะรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดและทุกอย่างบนเส้นทางความสำเร็จก็เป็นเช่นนั้น บางครั้งสิ่งที่กั้นกลางระหว่างความล้มเหลวกับความสำเร็จมันก็แค่ความกลัวอย่างเดียวเท่านั้นจริงๆ บางคนไม่กล้าทำอะไรมาเป็นสิบสิบปี แต่พอตัดสินใจทำปุ๊บแล้วก็สำเร็จโดยเลย ทำให้แสดงว่าที่ผ่านมาทำไมฉันมัวแต่กลัว เสียเวลาไปเท่าไหร่ ไม่งั้นก็คงสำเร็จไปนานแล้ว ถ้าคุณกลัวที่จะทำอะไรบางอย่าง แนะนำให้ลองมองคนที่ทำสิ่งเดียวกันแล้วสำเร็จ ลองจินตนาการดูว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ถึงลงมือทำได้ทั้งๆที่เขากลัว หรือว่าอาจจะกลัว มันจะต้องมีสักความคิดหนึ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจทำ มีอะไรบ้างที่จะเป็นน้ำหนักมากพอที่จะทำให้คุณไม่รู้สึกกลัว หรือว่าเปลี่ยนความกลัวเป็นความท้าทาย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าความกลัวนี้กลายเป็นความท้าทาย มันย่อมสนุกมากกว่าใช่ไหมครับ ที่จะลงมือทำ ข้อห้า เขาหยุดเราไม่ให้สำเร็จ แต่เขาไม่ได้ล้มเหลวกับเรา เคยไหม เวลาคุณคิดจะทำอะไรบางอย่าง แล้วก็มีคนมาบอกคุณว่า อย่าเลย คุณทำไม่ได้หรอก หรือว่าเชื่อเถอะว่าคุณเจ๊งแน่นอน เชื่อเถอะว่ามันมีคนทำเยอะแล้ว จะทำได้ยังไง แล้วคุณก็เริ่มสงสัยลังเลในตัวเอง และสุดท้ายคุณก็ตัดสินใจไม่ทำ หรือว่าทำแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากลัวจะเป็นอย่างที่เขาพูด และจนวันนี้คุณก็ยังคิดอยู่ว่า ถ้าคุณทำในตอนนั้นจะเป็นอย่างไร มันจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลว นี่คุณตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่ไม่ทำ ถ้าคำถามเหล่านี้ยังวนเวียนอยู่ในหัวคุณ แสดงว่าคุณยังมีความเชื่ออะไรบางอย่างในหัวคุณ ในสิ่งที่คุณคิดจะทำ คุณรู้อยู่ลึกๆว่าคุณทำได้ และคุณก็เชื่ออยู่ลึกๆว่าคุณจะสำเร็จ แต่คุณก็ยอมให้คนอื่นหยุดคุณเอาไว้ คำถามง่ายๆ คุณคิดว่าคุณล้มเหลวไหมที่ไม่ได้ทำ หรือคุณคิดว่าทำแล้วไม่สำเร็จ แน่นอนว่ามันเรียกว่าความล้มเหลวหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วมีความล้มเหลวอีกแบบหนึ่งที่แย่ยิ่งกว่านั้น นั่นก็คือไม่ลงมือทำ ไม่ได้ทำสักที มันแย่กว่าตรงไหนก็เพราะว่าชีวิตนี้คุณจะไม่มีโอกาสรู้เลยว่าถ้าคุณทำคุณอาจจะสำเร็จก็ได้ หรือไม่สำเร็จก็ได้ คุณคิดว่าคุณจะล้มเหลวตั้งแต่คุณยังไม่ได้ทำหรือเปล่า และถ้าคุณคิดแบบนี้ทุกครั้ง ชีวิตคุณจะทำอะไรได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณอาจจะกลายเป็นคนขี้กลัว กลัวความล้มเหลว จนชีวิตมีแต่ความล้มเหลวโดยไม่รู้ตัว ความล้มเหลวมันไม่น่าเสียดาย แต่การไม่ได้ทำอะไรต่างหากที่มันน่าเสียดายกว่าเยอะ คนอื่นเขาจะพูดว่าคุณจะทำไม่ได้ ไปไม่รอด หรือว่าล้มเหลวยังไงก็ได้ แต่คุณจะต้องเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อ และเชื่อในสิ่งที่คุณทำ เพราะว่าคุณอยากจะทำ เพราะยังไงถึงคุณจะล้มเหลว เขาก็ไม่ได้มาล้มเหลวกับคุณ แล้วทำไมคุณต้องยอมให้เขามาหยุดคุณไม่ให้สำเร็จ ลองถามตัวเองดูนะครับ ข้อหก คบคนสำเร็จ ไม่มีทางที่เราจะไม่สำเร็จ เว้นแต่เราจะไม่ลงมือทำ ไม่สม่ำเสมอ คุณลองถามตัวเองดูว่า คุณอยากจะเป็นคนสำเร็จ หรือว่าคนล้มเหลว แล้วไปคบกับคนคนนั้น เพราะเขาจะทำให้คุณกลายเป็นอย่างที่เขาเป็น ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเร็วๆ เร็วมากที่สุดเท่าที่คุณอยากจะได้ ไปคบกับคนสำเร็จอย่างน้อยห้าคน หรือมากกว่านั้น ถ้าคุณอยากจะล้มเหลวเร็วๆ ไปคบกับคนล้มเหลวอย่างน้อยห้าคน ไปคบหาสมาคมอยู่ใกล้ชิดกับพวกเขา คุยกับพวกเขา และทำทุกอย่างเหมือนที่พวกเขาทำ แล้วไม่นานคุณจะมีชีวิตเหมือนพวกเขาแน่นอน คุณอยากจะเป็นคนสำเร็จไม่ได้อยากเป็นคนล้มเหลวถ้างั้นคุณก็ต้องตัดสินใจเลือกคบแต่คนสำเร็จอย่าไปคบคนล้มเหลวคุณมีคนล้มเหลวอยู่ในครอบครัวไหมอยู่ในที่ทำงานหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือเปล่าถ้ามีไม่ต้องถึงกับเลิกคบก็ได้แต่คงแปลกถ้าคุณจะไปเลิกคบกับพ่อแม่เพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนสนิทเอาเป็นว่าแค่อยู่ห่างๆก็พอสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้กับตัวเองในขณะที่คุณกำลังสร้างชีวิตพยายามใช้เวลาอยู่กับคนล้มเหลวให้น้อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้หรือว่าเลี่ยงได้และจงหาทางใช้เวลาอยู่กับคนสำเร็จให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ถ้ามองไปรอบข้างไม่มีสักคนคุณจะต้องออกไปตามหาพวกเขาส่วนใหญ่คนสำเร็จจะอยู่ตามคอร์สสัมมนาคอร์สออนไลน์รวมถึงกลุ่มอภิจิตต่างๆคุณจะเจอทั้งคนสำเร็จและคนที่อยากจะสำเร็จที่น่าคบพอๆกันนั่นคือที่ที่คุณจะเจอพวกเขาได้ง่ายที่สุดยอมควักเงินในกระเป๋าออกมาสักหน่อยแล้วพาตัวเองเข้าไปในนั้นทำความรู้จักพูดคุยกับเพื่อนที่อยากจะสำเร็จรวมถึงคนที่สำเร็จให้มากที่สุดและชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าคิด ข้อเจ็ดกล้าขอความช่วยเหลือกล้าขอโอกาสถ้าคุณอยากจะสำเร็จเร็วๆคุณจะต้องมีตัวช่วยไม่ใช่คิดว่าคนอย่างฉันไม่ต้องพึ่งใครก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้ที่ว่าในความสำเร็จมันหายากคนที่คิดจะเดินเข้ามาด้วยสองขาตัวเองอาจจะถูกบิดออกไปแต่คนที่จะเข้ามาได้อาจจะต้องถูกผลักเข้ามาการถูกผลักที่ว่านี้หมายถึงการได้รับโอกาสหรือได้รับมอบหมายได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นนั่นเองมันเป็นทางลัดที่ง่ายกว่าเยอะคุณมองเห็นใครสักคนที่จะช่วยผลักคุณได้ไหมเจ้านายคุณหัวหน้าคุณคนสำเร็จหรือว่าคนรวยที่คุณรู้จักมีใครบ้างที่คุณคิดว่าน่าจะลองขอโอกาสหรือความช่วยเหลือจากเขาได้ไหมถ้ามีคุณจะรีรออะไรทำไมไม่ลองคุยกับพวกเขานัดพวกเขากินข้าวและพูดคุยกันถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณมีดีกล้าเข้าไปหาพวกเขาเลยไปขอโอกาสไปขอความช่วยเหลือจากพวกเขาเขาก็กล้าให้ให้คำปรึกษาคำแนะนำคิดดูดีๆว่าแม้คุณจะถูกปฏิเสธก็ไม่มีอะไรเสียหายอย่างน้อยคุณก็ได้ลองแต่เป็นไปไม่ได้ที่คนกล้าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือและโอกาสยังไงสักวันก็ต้องมีคนช่วยเหลือคุณแต่ให้แน่ใจว่าคุณได้พยายามด้วยตัวเองแล้วจงแสดงให้เห็นว่าคุณคู่ควรกับความตั้งใจและความกล้าหาญที่คุณแสดงออกไปกับใครสักคนขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณซึ่งอัปเดตทุกๆเดือนเพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัครแล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับและขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศสามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับและสามารถเรียนทบทวนได้ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์สซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อนก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบเอ็กซ์ Goal ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบเอ็กซ์ Goal สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ to do list not to do list การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบเอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบเอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ